พี่เรียกชื่อลูกของตัวเองว่าเวลาเรียกลูกอ่ะพี่เรียกยังไง
จริง มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ลองพูดคำว่าเรียกดูอะ ลองพูดคำว่าเรียกดูอะ
ประชาชนชาวหมาล่าทั้งหลาย อยากหมาล่า ก็มาม่าดิ
ตอนนี้เราอยู่กับพระเอกสองคนหนุ่มหน้ามนคนธรรมดามันนั่นฉายาของเรา
ที่ลีลาไม่ธรรมดา อะไรอ่ะ
อันนี้งงๆวันนี้เราอยู่กับเมคแคม
ออกเสียงไม่ชัด อะไรนะอยู่กับ แม็กแคมอะไรอ่ะแม็กแคมเหรอ
แม็ก แม็กเนี่ย
แม็ก
กู
อะไร
ขอโท
แม็กแคม
ษกูพยายามจะพูดชื่อแล้วกูพูดผิดจะบอกว่ามิกกับเข้ม
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
สองคนนี้ก็เป็นแบบพระเอกช่องเจ็ดที่ยึดครองความเป็นพระเอกของช่องเจ็ดไปอย่างยาวนาน
ครับ
ครับเฮ้ยคุณ
เฮ้ย ไม่สนอ่ะโอ้ย
อ๋อมันแคบไปใช่ไหม
เนี่ยพระเอกตัวใหญ่อย่างงี้
เดี๋ยวจะได้สวัสดีอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเอามาไว้ที่เดิมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมารยาทดีซะด้วยนะครับ
เนี่ยนี่ที่เดิมเลยเป๊ะองศาเดิม
เนี่ยเมื่อกี้ไปถ่ายกับน้องเชื่อมมาเล่นอย่างเงี้ยยาวเทปยาวยืดไปหมดเลย
ไปดูได้
อายจัง
เอ้ย
เฮ้ยวางที่เดิมด้วย หมุนองศานิดนึงองศาตรงนี้มันมีรอยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้เขามาโปรโมทละครของเขาเชิญเลยครับ
เงากามเทพครับ
ของผมครับ
ก็ใช่ไงของพี่
อ๋อเอาคุณโปรโมทให้ผมเหรอ
เงากามเทพและ
ฟ้าพยับครับ
ฟ้าพยับนะครับให้พวกพี่เล่าไหมว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ลองไหมว่าถ้าเราผิดหักแต้มถ้าผิดหักแต้ม
เพราะว่าถ่ายมาแล้วใช่
เรื่องนี้นางเอกเป็นใครครับ
น้องการ
น้องการ
นี่การไหนฮะ
พาร์กินสันมั้งไอ้ผัก ไอ้เหี้ย เอางี้ชื่อตัวละครดีกว่า
ตัวละครการเล่นในเรื่องชื่ออะไร
โอ้โหยากยาก
ฟ้า
เทียนเขาชื่อเทียนในเรื่อง
เทียน
เทียนเขาเป็นใครดีกว่าเขาอันนี้ไม่ได้อย่างเงี้ย
ไอ้มิกชื่อ เทียนเป็นผู้หญิงที่มึงพยายามจะไปเลี้ยงดูเขา
เขาเป็นใคร
ไม่ใช่
ใช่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 
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ใช่พระเอกชื่ออะไรพระเอกชื่ออะไรฮะ
หอม เทียนหอม ชื่ออะไรวะลืมอ่ะ
โลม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 
โลมโลม
โลมเป็น
ใช่
โลมโลม
ในหัวจะเป็นในหัวโลมเนี่ยเป็นในหัวไปจีบ
ในหัวโลม
น้องการ
น้อง
เทียนน้องเทียนใช่
กาน้องเทียน
พุธพฤหัสนะครับ
พุธพฤหัส 20:40
ช่อง 7 HD กด
35
35 นี่
เรื่องต่อมา
เรื่องต่อมาตามมึงแล้วถาม
แผลนี้ดีกว่าจากละครเรื่องฟ้าพยับผมได้ตอนไหนพี่
ก็คืออันนี้คือรอยเชือกที่
รอยเชือกเขาจับงี้
แล้วมัน
แล้วเขาโอบพี่ออฟ
ผมเล่าให้คุณฟัง ตอนนั้นนะเชือกนี่มันบาดเข้าไปลึกเนี่ยถึงเส้นเอ็นเลย
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
ข้างขวาขวา
ลึกถึงเส้นเอ็นเลยแล้วก็แบบว่าตอนนั้นเลือดมันลามมาไหลผ่านนี้จังหวะนี้
มาโดนหัวนม
โดนหัวนมอันนี้มันเล่าเองนะ
อันนี้พูดจริงนะ
โดน
แล้ว
เขาไม่รู้ตัวเลือดมันไหลแต่ด้วยความที่เขาเป็นพระเอกแบบอาชีพ
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ครับ
มึงก็จะโอ้โหสุดยอดนะพระเอกอาชีพเนี่ยเขาก็เลยเล่นไปตามนั้นแบบไม่ทนความเจ็บเล่นจนจบซีนนั้น
ใช่สิพี่ continue
อ๋อ
เสริมอีกหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
ตอนแรกแขนผมมาฉีกออกไปครึ่งหนึ่งเลยนะผมกดไว้แล้วทับไว้ไม่ให้เลือดมัน
แล้วเป็นไง ทับด้วยใช้ขาทับ
แล่น
นี่พูดจริงไหมเนี่ย
ใช้ขาทับ จริงๆผมรู้สึกได้เลยว่าเลือดในร่างกายผมเริ่มจะหมดแล้วผมก็เอาออกมาอีกเฮ้ยแผลมันเริ่มสมานแล้ว
ได้เลยเหรอ
เริ่มเนี่ยทับไว้อย่างเงี้ย
โกหก
ไหนมึงบอกเล่านิดเดียวไง
โกหกที่สำคัญก็คือไม่มีอะไรอ่ะมันก็เลือดไหลเล่นซีนจบซีนไปหาหมอแล้วหมอเย็บจบเป็นแผลเป็น
ยังไม่จบนี่เดี๋ยวนะยังไม่พูดเรื่องละครเลย
ไม่เย็บไม่เย็บไม่เย็บ
มึงพูดเรื่องละคร
ยังพูดเรื่องแผลเย็บเย็บนักเย็บ
เอาละครนางเอกเป็นใครอย่างเงี้ยเมเมอย่างงี้พูดบ้างสิ
ผมเล่นเป็นฝาแฝดพี่ธงชัยเป็นพี่ชายก็เรื่องมันเกิดที่สินสยามแล้วก็มาช่วยนางเอกนางเอกก็จะเป็นคนที่แบบถูกโกงถูกไม่ถูกแบบถูกเอาเปรียบน้องเมเมธัญวี
เป็นนางเอก
ก็เป็นนางเอกของผมครับฟ้าพยับนะครับทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:40 ครับฝากด้วยครับ
อ่ะ ผมเพิ่มให้นะครับเขาส่วนตัวมีธุรกิจผมไม่ให้เขาพูดเพราะว่ามันนานนะครับมิกเนี่ยมันทำร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับอร่อยมากร้านชื่อ
ครับ บ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับทางด่วนศรีสมานนะครับผมลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยศรีสมาน6นะครับเข้าไปทางร้านวันดีๆครับเจอร้านเลยฮะ
ส่วนเข้มนะครับทำทีมบอลที่รวม ชายหนุ่มหน้าตาดีไว้ด้วยกันมากฝีมือ
ใช่ชื่อทีมชื่อ Star Barter แค่นี้ครับ
เล่นเก่งมาก
แต่ว่าเล่นคำต้องเชื่อมเมื่อกี้ไปดูเองไม่ดี <laughs> เล่นไม่ดี <laughs> โอเคไปเล่นเกมกันครับ
ครับ
โอเคเอาแล้วนะเอาแล้วนะจริงจังแล้วนะวันนี้จะเป็นโอกาสจะ
พูดเรื่องอะไร เอาเรื่องอะไรก่อนตั้ง
เอาเรื่องพระเอกช่องเจ็ด
topic คุยด้วยกัน เอาสิ
ในอดีต
ได้
อ่ะ
ทำอะไรครับ
ผมเนี่ยดูช่องเจ็ดตั้งแต่เป็นเด็กเกาะเพชรเจ็ดสีสี่ยอดกุมารขวานฟ้าหน้าดำ
ดาวพระศุกร์เคยดูไหม
สุดยอดเล่นดีมากสุวนันท์คงยิ่ง
โอ้โห
เล่นคู่กับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
แผลเก่าเคยดูไหม
โหประจำแพ้แม่งเก่าจนเบื่อ
เฮ้ย
อ่ะมึงเคยเจอพี่อ๊อฟไหม
อ๊อฟพงษ์พัฒน์
อ๊อฟชนะพล เคยเจอป่ะ
เคยสิ
ที่ไหน
เคยเจอเคยเจอ
ที่ไหน
เคยเจอ
หนึ่งแต้มจากบีควิกเฮ้ยเขาใจมิก ไม่เป็นไรเว้ยน้อง
แล้วทำไมผมมันไม่ใกล้เคียงคนอื่นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องใกล้เคียงใจเย็นนี่
รู้จักเรื่องขวานฟ้าหน้าดำไหม
พอทราบพอทราบ
มันเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
มันเป็นไง
ผมเท่ไหม
หุยสุดยอด
สุดๆเลยนะ
มึงแม่งหล่อผมมึงแม่งยาว6 เมตร
พูดไปเรื่อย
ถ้ามึงไม่ตัดมันจะยาวไปถึง6 เมตร
พี่เหว่งครับเคยเสพผลงานอะไรของน้องเข้มบ้างฮะ
ผมเนี่ยชื่นชมการแสดงของคุณมากคุณเข้ม
ที่ไหนฮะ
เรื่องทางกามเทพเงากามเทพ ผมชอบเรื่องเวลาคุณบู๊
ผมมีภาพยนตร์ไหม
มีสิเรื่องอะไรล่ะ
<laughs> ภาพยนตร์ผมเรื่องอะไร เรื่องเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินขนมกันเว้ยอ่ะพี่เติ๊ด
ภาพยนตร์ของน้องเข้มเรื่องอะไร
สายสิญจน์กับส้มโอ
ไม่เคยดู
ผมดูประจำโอ้ยตายเดี๋ยวดู
พี่ไม่เคยดู
โอ้ยเฮียไม่ใช่โอ้โหย้อยหยุดหลุดออกมาโอ้ย พี่เติ๊ด
ครับ
มาเล่นชมพู่มะเหมี่ยวกับส้มโอ
หมาเหมียว ม่าเหมียว
อ่ะ หมาเหมี่ยวกับชมพู่ม่าเหมี่ยวกับชมพู่
ม่าเหมียว
หนังเรื่องนี้เคยได้ยินไหมหนังเรื่องนี้เคยได้ยินไหม
ทำไมครับ
เคย หนังเคยหนังเคย เฮ้ยเอ้ยหนังคำว่าอะไรพี่เติ๊ด
ชม
เฮ้ย
แหม่ชมพู่ชมพู่
เฮ้ยทำไมมันรู้วะไอ้เหี้ยไม่หนุกเลย ให้มิกถามบ้าง เริ่มมิกลุยเลย ถามมันสิ
อ๋อโทษ
ถามพี่เหว่งก็ได้
ไม่ถามมัน
เดี๋ยวผมจะถามหมดเลย
ได้
พี่เหว่งครับ
เอ้ยนู่น
ไม่ โอ้ตลกอย่างล่ำไปเลย
ตอนพี่ทำรายการเนี่ยพี่สนุกไหม
พี่ชอบมาก
ชอบมาก
พี่ชอบความบันเทิงระหว่างที่เราถ่ายกันเนี้ยมันได้แบบเราได้พูดคุยกัน
ช่วงไหนช่วงไหน
แลกเปลี่ยนอรรถรส
ลูกไหนอันนี้ต้องจิ้มมันอะ
ฮะ
จิ้มปะ
ไม่
เอาไปเปลี่ยนได้ไหมเอาไปเปลี่ยนได้ไหม
เดี๋ยว กูถามจริงจะจิ้มต้องบอกด้วยเหรอ
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่เคยกินขนม
โอเคอ่ะ
ช่วงไหนที่ชอบเกมมะ
ชอบ
ช่วงไหนล่ะ
ช่วงแรก
เกมหรืออะไร
แรก
เกมหรือว่าเป็นแบบ
มันพยายามบอกให้กูคิดบนหัวว่าเป็นคำว่าสระเอกอไก่มอม้าซึ่งอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้
แต่ว่าคราวนี้เขาหลอกไง
กู
เขาหลอกไง
ไม่เชื่อ
แต่ว่าเปลี่ยนดีกว่า
ร้อนไหม ถามจริงปกติ
ที่นี่ครับ แอร์เวลาเป่ามาเนี่ย มันดี
เริ่มเพ้อแล้ว <laughs> เวลาพระเอกเพ้อเป็นอย่างนี้
มันดีมาก
เข้มครับ
ครับพี่ อันนี้จิ้มได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยเข้มครับ
ครับพี่
ตรงนี้ของพี่เหว่งคืออะไรตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร
มึงสงสัยกับรอยเหี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออะไร
คิ้ว เหรอ
พี่น่ารักเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คิ้วคือคิ้ว
ไม่ใช่อะไรกูน่ารักนะเว้ย
คิ้วพี่มันบอกถึงเรื่องราว
อ่ะเรื่องราวอะไร มันบอกอะไร
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
กินได้มึงเอา มันเกี่ยวกับอะไรมันบอกถึงอะไร
พี่เหว่งถามอะไรผมก็ได้มาหนึ่งคำถาม
ฟ้าเปลี่ยนสีเพราะอะไร
ตอนเช้าหรือตอนเย็น เอาช่วงไหนเอาช่วงไหนเอาช่วงไหนตอนเช้าหรือตอนเย็นน่ะ
ตอบได้ดี
พี่ก็บอกเขาไปสิ
เย็น
แค่นี้ แล้วเช้าล่ะเช้าล่ะ เช้าเป็นไงอ่ะ
ดูดิมันพยายามให้กูดูกระจอกอะ
ว่าเป็นตอนเช้า
เช้า
เห็นป่ะ
ไม่มีอะไรชวนคุยผมบอกแล้วไม่มีอะไร
อ่ะตาเข้มละครับลองถามดู
อ่ะเช้าตอนเช้าและ
ตาย
อ่ะเช้าตอน เช้าและ เช้าเหรอ เขาบอกไปแล้วไงว่าเช้า
ตอน
ตอนไม่ได้พูด ไอ้เหี้ยกูตายแบบนี้อีกแล้วผู้ชาย
พี่ตาครับ นะครับ
ครับผม
ตอนพี่เข้าบีควิกพี่ไปเปลี่ยนยาง พี่สั่งกับช่างว่าอะไรครับ
ยางผมมันแบนช่วยจัดการให้หน่อยครับ
แล้วช่างตอบว่า
ได้ครับ เข้มครับ
ครับ
ตอนยางแบน
ครับ
คุณบอกช่างว่าอะไรฮะ
เปลี่ยนยางให้หน่อย
แล้วช่างบอกว่า
ได้ข้างในหัว
แล้วนายหัวบอกว่า
ได้ข้างในหัว
แล้วนายหัวบอกว่า
ได้ข้างในหัว
ใช่ในหัวเลยในหัว
แผ่นมันสะดุด มิกครับ
ครับ
ถ้า พี่ชวน มิกเนี่ย ไปเที่ยวทะเลทราย
ครับครับ
เพราะอะไร เพราะอะไรอยู่ๆพี่จะมาชวนทำไม
มันร้อนดี
เฮ้ยมิก เมื่อกี้บอกกูถามเรื่องมึงเรื่องร้อนมึงไปพูดถึงแอร์ไหลมาเป็นเส้นอะไรของมึงอะ
เปลี่ยน
อุ้ยเติร์ดไม่เล่นดีว่ะ
เห็นไหมผม
คำว่า
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะเอาลองเดานะ ระหว่างคิ้ว
ระหว่างคิ้วอ่ะ
โอ้ย ไอ้เติ๊ดแม่งแต้มไปไกลแล้ว
ตอนนี้คุยเรื่องความรักนะ
ครับ
ไม่มึงอย่ามา
บึ๊บ
ชี้นำ อย่าไม่ต้องให้เติ๊ดชี้นำใครเว้ยเราคุยกันเอง3คนเว้ยพวกเราคุยกันเอง3คน
ตามใจ ได้
เชิญพูดก่อนเชิญถามกันเองก็ได้ฆ่ากันเองก็ได้นะครับ
ไก่
ฮะ
เฮ้ยไม่เล่นคำต้องเชื่อม
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
เป็ด จังหวะนี้มึงต้อง challenge แล้ว
พี่แบงค์ครับ
ครับผม
เวลา
พี่ไม่คิดจะเอาคะแนนบ้างเหรอเนี่ย ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะ
ตายเองมันจะเกิดขึ้นได้พี่เป็นประจำพี่เป็นประจำมิกไม่เป็นไร
เวลา
กูบอกแล้วซีนนี้มันได้
นะครับผมต่อให้มิก
ครับ
เวลาเราออกเดทเราทำอะไรบ้างเชิญอภิปรายในประเด็นนี้
ถ้าเป็นผมนะครับ
ครับ
จริงๆอย่างวันนี้ที่ถ่ายเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องแบบวันนี้เป็นวันครบรอบ
เฮ้ยพูดจริงพูดเล่น
ของผมจริงๆนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับวันนี้ว่าจะไปกินสเต็ก
ที่ไหนฮะ
ไม่รู้ว่าตุกเรื่อง
ผมแนะนำได้ไหม
โอ้ยินดีครับผม
อันยะที่ศาลายา
อันดา อียา อี love you and me
เป็นไงคำมันไหลได้ปัญญา
มึงว่า ถ้ากูร้องเพลงเงี้ยให้เมียกูฟังเมียกูรู้สึกไง อันดา
ก็คงมีความสุข
มากไหม
มากเขารักพี่พี่ลองอะไรเขาก็ชอบอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
มึงก็พูดจริงถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่
พี่เรียกชื่อลูกของตัวเองว่าเวลาเรียกลูกอ่ะพี่เรียกยังไง
จิน มันจะง่ายขนาดนั้นเหรอ
เราพูดคำว่าเรียกดูอะ เราพูดคำว่าเรียกดูอะ
เฮ้ยไอ้เข้ม
ขอโทษ
ไอ้เข้ม
ผมเริ่มฉลาดขึ้นแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่แล้วกูเริ่มโง่ขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยจังหวะนี้ไม่ได้อ่ะพี่เรียกลูกๆพี่ว่าจินเรนนี่ลูกเข้ามาหาพ่อสิ
อ่า
ปกติเนี่ยตอนกูไม่มีลูกนะตอนกูเป็นโสดเลยนะกูนี่ต้องถือว่าเป็นแบบเป็นแมวเข้มๆตัวนึงอะกูอะไม่ถึงขนาดเป็นเสือเพราะกูไม่แบบเจอผู้หญิงแล้วกูไม่อายกูโหยเขินมึงรู้สึกยังไงวะสิ่งที่กูเล่าวะกูเขินจริงหรือกูอายปะ กูงงคำถาม
ถ้าถามผมนะ
อ่ะ
เอาแบบในฐานะพี่น้องที่เรารู้จักกันนะ เล่าทำไม
นี่มึงเหมือนอูโน่มากเลยมึงอูโน่เหลาทองปลอมตัวมาปะเนี่ยมึงเหมือนมากเลย
เวลาแบบไปเที่ยวเนี่ยพี่ชอบชวนแฟน ไปที่ไหน
ไปทะเล
ไปทะเล
ดูพระอาทิตย์ชอบดูมันตกลงน้ำแม่งกระจายพับ
จริงเหรอมันตกได้เลย
โอ้โหไม่ตายเว้ยคำว่าอะไร
รักใช่ป่ะ
เก่งมาก
เขิน
ทะเลภูเขา เที่ยว
เอ้า
เฮ้ย พี่กูได้ไม่ดีว่ะเติ๊ด
นานแล้วทำเป็น เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้
อ่ะ
โอ้ย อันนี้ง่ายปะ
อย่าพูด พี่อย่าคำง่ายมากอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
มิก
ครับ
รู้สึกไงกับ รู้สึกไง กับเกมเนี่ยเล่นมาตั้งแต่เกมนู้นเกมเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นอย่างที่เราจะคิดเลยมันแบบทำไมมันพลาดพลั้งอะไรตลอดมันรู้สึกไงครับเนี่ย
แต่จริงๆก็
อยากจะทำเสียงอย่างนี้
อ้าวไปเศร้าซะแล้ว
ความจริงมันก็
อยาก ไม่เอานะเป็นพระเอก
มีเหนื่อยบ้างเพราะว่าเราก็ตั้งใจ แล้วก็เอาจริงๆผมชอบนะสนุก
ป๊อปคอร์นเลยครับขอป๊อปคอร์น ขอนั่งดู เพลินดี
พี่เติ๊ดครับ
ครับ
พี่เติ๊ดรู้สึกยังไงกับ
อย่าพูดนะดีๆนะผมเตือนแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรถามได้อ่ะ
รู้สึกไงที่เนี่ยครั้งแรกที่เราเจอน้องๆเนี่ยสองคนเนี่ย
สนุกไหมครับ
ตลก ตัวสูง
สูง
หน้าตาดี มีเสน่ห์
ถูกเป็นความจริงทั้งหมดครับ
คุณคิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงแบบไหน
เท่
ครับ
หล่อ smart ปราดเปรียวคือถ้าถามเขาจริงๆอ่ะผมก็ act ได้เลยนะผมก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกอ่ะ
ได้เลยเหรอ คุณก็ไปไกลเกิน
เป็นกัปตันอเมริกาเหรอวะ
แล้วเวลาคนอื่นมองอ่ะ
ทุกคนก็ชื่นช
อืม
มเลยโด่งดังนะโอ้ มีโอ้โห มีคนจ้างเยอะเนี่ยงานเยอะจะร่ำรวยไปไหนเนี่ยพ่อหนุ่ม
ไม่มีปัญญาบันยังนะครับ แล้วมิกอะครับ
ครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่เหยียบขี้ให้ฟังหน่อย
ผมไม่เคยเหยียบ
ถ้าเหยียบล่ะ
ผมหลบ
หลบไปไหนอะ
ที่ไปทางเก่งอ่ะ <laughs> ที่ไปทางไม่ยอมคนเนี่ย
มันจะหลบได้สมมติมึงเหยียบขี้กองใหญ่กระเด็นเข้าตรงหน้าอกเลอะมาถึงปลายคางเลยมึงรู้สึกไงมึงช่วยเล่าด้วยความเป็นพระเอกมึงแสดงให้ดูหน่อยบทนี้มันเป็นบทแบบดราม่าต้องเศร้าตีบทเศร้านิดนึงอ่ะเชิญ
ครับ
ปึ๊บ
อ่ะ
เลอะ
เศร้าไม่พอ
เลอะมาก มันเลอะมากๆเลย
เขาแบบเงาๆอ่ะเขาแบบเงาๆ
ไม่ได้
เขาแบบเงาๆเลยครับ
อ่ะเสียงโทนไปโทนไปโทนว้าเหว่ว้าเหว่
เงาเงาเงาเลยนะ พี่เหว่งครับ
ครับผม
ผมเหยียบขี้
แล้วมึงไปเหยียบมันทำไมไอ้มิก
มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลบเลยนะพี่
มันจะไปยากอะไรล่ะมิกมึงก็หลบมันไปสิแม่งวับมันงอไม่เอกอายอจะตายไป
ถ้างั้น
เอาพี่เติ๊ดเชิญครับ
จงอธิบายลักษณะของพี่เหว่งมา3ประการครับเชิญครับ
เท่ตลกมีหนวด
อ่ะตาเข้มฮะ
สามอย่างเลยนะ
ครับ
ไม่โกรธกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อไม่แน่ใจ มึงประนีประนอมให้กูหน่อย แล้วแบบว่าไม่ต้องให้กูเจ็บมากวันนี้กูต้องไปเลี้ยงเมียกูอีกอ่ะมาเอาใหม่อ่ะ
พี่เป็นคนน่ารัก
อ่า
ดูอ่อนโยน
อ่า
น่าค้นหา
พี่เหว่ง
อุ้ยไม่มีใครตายครับรอบนี้ คำว่าอะไรครับคำว่า
หล่อ
อุ้ยไม่ให้พูดถึงไอ้มิก
เท่
ผิดคำว่า
เฮ้ยเหงา
เหงาผมพูดแล้ว
เฮีย
ดี
ผิด เหยียบขี้ไงเหยียบขี้แล้วมันรู้สึกไง
ผมอะไรอ่ะ มันก็เละไงมันก็อยากแหยง
ที่ไม่มีใครเขาพูดรู้สึกอย่างนี้หรอก
ง่าย ถูกที่เห็นไหม กูเก่งไหม
เก่งมากครับ
พี่เหว่งอยู่บ้านทำอะไรครับ
สงสารมัน
อีกแล้วเหรอก็นี่ไงคุยกันเองก่อน
โอเค
อยู่บ้านทำอะไรกันครับ
ชอบนอนครับ
กี่โมงฮะ
3 ทุ่มฝ่า
ตื่นกี่โมงฮะ
6 โมง
ทำไมนอนเยอะจังอะ
ผมทำงานแค่2 ชั่วโมงก็ได้ประสิทธิภาพอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว
โอ้
พี่เหว่งครับ
ครับผม
<coughs> เรากินไอ้นี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วมันอร่อยไหม
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับมันกรอบครับ
พี่ชอบตรงไหนของมันครับ
ผมเนี่ยประทับใจในส่วนของสีเหลืองๆที่มันไหม้กันมันพอดีนี่แหละครับ ผมคิดว่ามันเป็นทำจากเครื่องจักรที่แบบอบอุณหภูมิกรอบความชื้นหายไปหมดเลยคุณรู้ไหมครับว่าใช้เวลานานเท่าไหร่
ผมว่าแป๊บเดียว
แป๊บเดียวคุณเข้มยังไงคิดไงฮะ
ครับ
ถ้านี่คือสิ่งที่คุณจะต้องแบบติดพกไปที่ตัวคุณตลอดมันแปะเข้าหน้าคุณแบบนี้
สกปรกนะ
ก็โปกอะไรอีกอะ
สกปรก
โทษตัดออก
ตัดออกทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ติดตรงหน้าติดตรงไหน
ติดที่ปาก ติดเหรอเขาติดใช่ไหม
อ่ะเชิญต่อเลยครับ
พี่เติ๊ดครับ เวลาพี่เหว่งเขาทำงานแล้วเขามีเวลาว่างพี่เติ๊ดว่าพี่เหว่งชอบทำอะไรครับ
นานยังครับ
2 ปีที่แล้ว
นอน
แล้วช่วงนี้พี่เหว่งงานเยอะไหมครับ
ครับผม โอ้ยสุดยอดเลยครับช่วงนี้คือเป็นเวลากว่า10 กว่าปีถึง20 ปีถึง30 ปีแล้วที่ผมทำงานมาอย่างยาวนานนะครับผม
ยาวนานไม่ยาวนาน
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ยเติ๊ดครับคือเข้มเนี่ยเขาดูทรงเขาแบบว่าเป็นแบบผู้ชายกวนๆนะครับคุณคิดว่าเขาเวลาเขาแบบคบกับแฟนเนี่ยกี่ปีที่เขากำลังแบบควรจะเริ่มแบบเลิกเป็นคนอย่างนี้ครับ เขาดูติงตองครับตอนนี้เขาดูติงตองมากถูกไหมครับเขาคบกับแฟนกี่ปีเขาถึงเลิกติงตองครับ
5ครับแล้วพี่เหว่งคิดว่าไงนานแค่ไหนฮะ
เป็นไปไม่ได้เลยครับสำหรับบุคลิกแบบนี้จะเลิกติงตอง
กี่เดือน
เหมือนกูนั่งเขาด่า นั่งอยู่เฉยๆแม่ง
พี่เหว่งครับ
แป๊บนึงขอกูทวนต้องกูลืมแล้วเนี่ยกูลืมแล้วเนี่ย
เกมเร็วเอาไหม
ได้
เอาไหมถามเร็วตอบเร็วไหม
ได้
อีกกี่เดือนพี่ถึงเลิกติงตองอะ
ไม่มี
แล้วอยู่บ้านอ่ะชอบนอนที่พื้นหรือโซฟาครับ
โซฟา
แล้วถ้าเกิดว่างกว่านั้นทำอะไรครับนอกจากนอน
เล่น
อะไรอะฮะ
ลูก กูถามมึงว่างดีกว่ากูถามมึงว่าแฟนกับเมียเลือกใคร
คนเดียวกัน คนเดียวกัน
ถ้าสมมติว่าคนละคนน่ะต้องเลือกหนึ่งคน
ไม่มีทางเกิดขึ้น
ต้องเลือกหนึ่งคน
ไม่มีทางเกิดขึ้น
ถ้าสมมติเมียมันเมียคือแฟนเป็นเรื่องเดียวกันแล้ว
ผมไม่เคยต้องเลือก
โอ้ยคำว่าอะไร
เมีย
ผิด ไม่ใช่แฟนด้วย เชี่ยคำว่ากูรู้แล้วด้วย
ไม่รู้หรอกรู้ได้ไงอ่ะ
เย็น เฮ้ยไม่รู้จริงด้วย
มีไหมคำนี้มีไหม
ไม่รู้ไม่อยู่ในหัวกูเลย เฮ้ย ชนะได้ไงอ่ะ ชนะตอนไหนวะ นับผิดเปล่าถ้าลงผิดไปที่ไม่มียอมนะ นานๆชนะทีครับดีใจ ก็สนุกมากนะครับว่าน้องๆก็ร่าเริงดีไม่เหมือนในละครที่เราเห็นเขาเพราะนั้นเขาบทเขาจะดุดันหรือว่าแบบ
พูดเหมือนเคยดูละครน้องกันเลย
เคยดูนะ
ละครน้องๆไง
เคยดู
เรื่องอะไรนะฮะ
เงากามเทพกับผม ฟ้าพยับกับเงากามเทพ
ครับ
ช่อง 7 HD กด35ครับ
น้องๆช่อง งั้นก็ฝากติดตามน้องๆเขาในช่องทางต่างๆแล้วว่างๆเดี๋ยวเราเล่นกันใหม่ปิดคลิปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา